สถาบันการศึกษาสง่าสม ลับแลพิทยาคมเหมาะสมนั้น การศึกษาดียิ่งจริงใจกัน ความสัมพันธ์แนบแน่นแสนเปรมปรี เป็นผู้นำทุกด้านการศึกษา ได้เป็นเลิศแหล่งวิชามีศักดิ์ศรี
แล้วคนไม่มีฝีมือก็ทำได้ ให้ตรงเลข อืม เป็นวาด คุณเรียนวิธีการ อันนี้คือของจริง
อันนี้ค่ะจะเป็นการวาดภาพระบายสีด้วยสีอะคริลิกเช่นเดียวกันค่ะ แต่นี้เราจะวาด
แต่ไม่ต้องใช้ตารางไม่ต้องใช้ตัวเลขแล้ว มือนิ่งแล้ว โอ้แล้วลูกมึงวาดสองคน มันจะประสานสามัคคีกันไหม คนวาดต้องใจเหมือนกัน ใช่ไหม วันนี้ไม่พูดเลยวาดอย่างเดียวอ่ะ ห้ามไปรบกวนสมาธิ นะ สองคนต้องนิสัยเหมือนกันไหมถึงวาดภาพเดียวกันได้ ถ้าไม่เหมือนแล้วมันจะออกมาเหมือนกันไหมล่ะ คนหนึ่งอารมณ์ใจร้อนเป็นคนดุอีกคนหนึ่งใจเย็นแล้ววาดภาพออกมามันจะเหมือนกันไหมในภาพเดียวกัน ช่วยกันลงสี
อันนี้ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ ค่ะ และที่ท่านประธานได้เห็นเมื่อสักครู่หน้าจอนะคะ ก็คือการ paint แก้วด้วยโปรแกรม Paint to Style ค่ะ
แต่ไอ้พวกที่วาดเป็น หนู หนูทำคอมพิวเตอร์แบบนี้เป็นไหม หนูวาดในคอมพิวเตอร์แบบนี้ได้ไหม เห็นไหม ไอ้คนทำอย่างนี้เป็นมันทำไม่เป็นหรอก
เธอศักดิ์ศรีลับแลพิทยาคม เธอศักดิ์ศรีลับแลพิทยาคม เธอศักดิ์ศรีลับแลพิทยาคม